สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูเพลินเดินไปกับเราช่วงดูเพลินเดินเข้าครัวนะคะ วันนี้นะคะด้าก็จะมาจัดความแซ่บแบบทะเลเดือดนะคะ ให้คุณผู้ชมนะคะต้อนรับหน้าร้อนนี้นะคะ ด้วยเมนูที่มีชื่อว่าเกาหลีเริงร่าผัดฉ่าทะเลค่ะ จะแซ่บทะเลเดือดแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกนะคะ ที่เตรียมก็จะมีกุ้งสดนะคะ แล้วก็จะมีหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์นะคะ อันนี้ด้าใช้อยู่ประมาณ 5 ตัวนะคะ แล้วก็จะมีปลาหมึกสดนะคะ เราก็เตรียมหั่นบ้างไว้ให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นเครื่องที่เราจะใช้ในการผัดฉ่านะคะ ก็จะมีกระชายนะคะ มีพริกไทยเม็ดนะคะ ใบมะกรูดนะคะ และก็พริกแดงพริกเหลืองนะคะ ใบโหระพานะคะ พริกขี้หนูสับกระเทียมสับนะคะ น้ำมันหอย น้ำตาล ซีอิ๊วฝาเขียวนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ด้าก็จะใช้เป็น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ ตัวนี้ด้าจะใช้เป็นของเกาหลีนะคะ เป็นตัวสไปซี่นะคะ เครื่องปรุงก็มีง่ายๆแค่นี้เองค่ะ ก็เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเราก็จะไปเข้าครัวกันเลยนะคะ ไปค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชม ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มเมนูแซ่บทะเลเดือดกันได้เลยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวอันดับแรกนะคะ น้ำกำลังเริ่มเดือด ด้าก็จะต้มเส้นมาม่าเกาหลีนะคะ ตัวน้ำซุปเนี่ยเยอะหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวด้าจะเอาน้ำซุปตัวนี้นะคะ มาเป็นน้ำสต๊อกด้วยนะคะ มันก็จะทำให้รสชาติของทะเลเดือดของเราเนี่ยอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้เส้นของเราก็มีความกรุบกริบเหนียวนุ่มกำลังดีแล้วนะคะ ด้าก็จะนำเส้นขึ้นมานะคะ พักใส่จานไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ความเหนียวนุ่มกำลังดีเลยนะคะ เดี๋ยวเวลาผัดก็คือมันจะแบบว่าไม่เละจนเกินไปนะคะ ส่วนน้ำสต๊อกเนี่ยเราก็เก็บเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะไปทำเป็นน้ำซุปได้ ตอนนี้นะคะ เราจะเข้าสู่ขั้นตอนของทะเลเดือดกันเลยนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวรอสักครู่ให้กระทะร้อนนะคะ เดี๋ยวด้าจะเติมน้ำมันลงไปสักนิดนึงนะคะ ตอนนี้กระทะเริ่มจะร้อนแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ด้าก็จะใส่เป็นพริกสับกระเทียมสับลงไปเลยนะคะคุณผู้ชม ความเดือดแรกของเรานะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจใครค่ะ ตอนนี้นะคะ พริกก็จะมีตัวน้ำมันพริกออกมานะคะ สีสันก็โอ้โหกำลังแบบว่า ได้ที่เลยนะคะ เติมน้ำมันหอยนะคะ ซอสปรุงรสนะคะ ตามด้วยน้ำตาลนิดนึงนะคะ จากนั้นด้าก็จะใส่เป็น ใบมะกรูด แล้วก็พริกไทยเม็ดลงไปนะคะ ตามด้วยกระชายนะคะ เพิ่มความหอม โอ้ ตอนนี้น้ำของผัดฉ่าผัดทะเลเดือดของเรานี่ กำลัง เข้มข้นได้ที่เลยนะคะ เดี๋ยวด้าก็จะขอชิมรสชาติสักนิดนึงนะคะ คุณผู้ชมว่ารสชาติเนี่ยจะต้องเติมอะไรยังขาดอะไรอยู่บ้างนะคะ ขอความเค็มอีกสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ เราจะใส่ ตัวพริกที่เป็นเครื่องปรุงของเขาลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าเมนูนี้เนี่ยมันจะเป็นการผสมผสานนะคะ ระหว่าง เกาหลีนะคะ แล้วก็ความแซ่บแบบไทย นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย ทะเลของเรากำลังเดือด เดือดมาก ความหอมความเข้มข้นกำลังได้ที่แล้วนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะเติมกุ้ง จะเติมปลาหมึกนะคะ เดี๋ยวขอเติมน้ำซุปอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมกุ้งเติมปลาหมึกที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปนะคะ เดี๋ยวด้าขอเติมเป็นปลาหมึกลงไปก่อนก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะ ด้าก็จะเติมกุ้งลงไปเลยนะคะ แล้วจะปล่อยให้เขาสุก ค่อยๆสุกนะคะ ทะเลของเรากำลังเดือดเผ็ดร้อนมากเลยนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะ ด้าก็จะเติมเป็น ตัว ผักเกาหลีลงไปนะคะ ขอเติมน้ำซุปอีกสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเวลาเราเติมเส้นแล้วมันจะได้ไม่แห้งจนเกินไปนะคะ รอให้ทะเลของเรานะคะ สุกได้ที่นะคะ ตอนนี้ยังขาดหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์อยู่อีกหนึ่งอย่างนะคะ ความแซ่บตอนนี้นะคะคุณผู้ชม ให้ที่ระดับ 8 เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ด้ากำลังจะ ใส่เป็นตัวหอยแมลงภู่ลงไปนะคะ เพื่อจะให้สุกพอดีกันนะคะ เพื่อที่ว่ากุ้งกับปลาหมึกเนี่ยจะได้ไม่สุกจนแข็งจนเกินไปนะคะ ตอนนี้ปล่อยให้เขาเดือดนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะ หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์นะคะกำลัง ใกล้จะสุกได้ที่แล้วนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ตัวปลาหมึกเนี่ยก็สุกแบบเด้งๆนะคะ แล้วก็กุ้งเนี่ยก็สุกแบบกำลังพอดีนะคะ ทุกอย่างกำลังเดือดแล้วก็เข้าที่ได้รสชาตินะคะ ผสมกันอย่างลงตัวนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งค่ะ เราก็จะ นำเส้นเกาหลีนะคะ มาเริงร่าในหม้อทะเลเดือดนี้แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ด้านะคะกำลังจะนำเส้นที่พักไว้นะคะ มาใส่ในหม้อทะเลเดือดเลยนะคะคุณผู้ชม เส้นคือเหนียวนุ่มกำลังดีนะคะ ด้าใส่เติมเส้นลงไปนะคะ ตอนนี้ นี่ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำเมนูของเราไปจัดใส่จานนะคะ ว่าทะเลเดือดเนี่ยนะคะ จะเผ็ดร้อนแซ่บขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยค่ะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมยังไม่มีเมนูอะไรนะคะ ดาวขอฝากเมนูนี้นะคะ เกาหลีเริงร่าผัดฉ่าทะเลนะคะ ยกทะเลมาไว้ที่บ้าน ยังไงถ้าคุณผู้ชมนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องดูเพลิน เดินไปกับเราช่วงดูเพลินเดินเข้าครัวนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมเมนูนี้กันนะคะ ว่าจะแซ่บลืมกันขนาดไหนค่ะ มาชิมกันเลยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย